อันที่จริงหนังมันจวนจะออกโรงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมนี่เพิ่งจะมีโอกาสได้ดูนะสำหรับ Dungeons and Dragons Honor of Thieves นั่นเองครับผม เป็นหนังที่เอ่ออันที่จริงผมตั้งใจจะไปดูอยู่แล้วนะครับ โดยส่วนตัวคือชอบ Dungeons and Dragons อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสได้ดูหนังเรื่องนี้นะครับ ช้าหน่อยเพราะว่าอ่าโรงแถวบ้านผมอ่ะมันไม่ฉาย ผมจำเป็นที่จะต้องเข้าเมืองนะครับ เพื่อที่จะไปดูนะ ก็มันก็จะออกโรงอยู่แล้วล่ะนะ โดยที่ Dungeons and Dragons นะครับ เป็นหนังที่คนชมเยอะนะ อย่างที่ผมบอกไป แล้วผมไปดูนะ โอ้โห บอกได้เลยครับ สุดยอด สนุกมาก ก็คือเป็นหนังที่มันให้ความบันเทิง ผมเห็นหนังเรื่องนี้เนี่ย ผมว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะเอาแบบไอ้เรื่อง เอ่อ มัน แต่ว่ามันทำดีกว่านะ ก็คือทอภาคสามภาคสี่อ่ะ ผม มันเป็นสไตล์แนวคล้ายๆกันก็คือจะเป็นแอคชั่นตลก แต่ว่ามันไม่ถึงกับเป็นแบบหนังตลกแบบขยะแบบทอภาคสี่นะครับ อันนี้นี่คือเป็นหนังแบบตลกและมุกตลกมันนี่มันก็ปล่อยออกมาได้จังหวะที่แบบเออเว้ยบันเทิงนะมันก็แบบเออดูมีสาระมันไม่ใช่แบบอยู่ๆมันจะเล่นมุกตามหมออะไรพวกนี้นะแบบอะไรวะ อย่างทอนี่ตอนเมียเป็นมะเร็งเว้ยมึงจะมาเสือกเล่นมุกกันคือคืออะไรอันนี้ผมไม่เข้าใจ แต่เรื่องนี้นะครับ มุกที่มันเล่นมีประโยชน์แบบมีประโยชน์กับสถานการณ์มากครับว่าเฮ้ยไอ้ทอมันเออไอ้ไม่ใช่ทอดิไอ้พวกแก๊งพระเอกเออมันไปเจอนี้มันทำอันนี้แล้วมันก็ปล่อยมุกมาเอ้ยเฮ้ยเจ๋งดีโดยเฉพาะไอ้มุกโลงศพอะสุดยอดนะครับมันสุด create จริงๆเลย แล้วก็เรื่องนี้นะครับหากใครที่เป็นแฟน Dungeons and Dragons เนี่ยโอ้โหแบบจะว้าวมากเลยทั้งมีทั้งไอ้มันมีกล่าวถึงภูมิภาคซอสโค้ดทวีปเฟอร์ลันอ่าเมืองบอลเดอร์สเกตใช่ไหมเออแบบที่พูดมาเนี่ยผมรู้จักหมดเลยเกือบหมดเลยนะครับแล้วมันก็จะมีแบบตัวละครอย่างไอ้พวกพระเอกอะไรพวกนี้นะที่แบบมันจะไปเจอกับมังกรตัวอ้วนโอ้โหแบบมากชอบมากนะครับแบบเอ้ยเออสุดยอดนะครับหากใครได้ดูนี่ผมรับรองได้เลยว่าคุณจะสนุกตั้งแต่ต้นจนจบแน่นอนอันที่จริงหนังมันก็เป็นหนังสไตล์ทั่วๆไปทั่วไปเลยก็คือพระเอกเอ่อมันจะต้องมีเหตุให้ไปทำภารกิจอะไรบางอย่างแบบแนวแฟนตาซีทั่วไปเลยแต่ที่มันดูมันดูสนุกมันดูตลกและผมคิดเลยว่าถ้าเกิดว่ามันออกแผ่น Blu-ray มาเนี่ยผมจะไปซื้อเก็บไว้ซะเลยแบบไม่รู้ยุคนี้มันจะมีแผ่น Blu-ray ขาย โฟร์ เค ขายอยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่าผมอยากจะไปซื้อเก็บมาไว้นะสำหรับหนังเรื่อง Dungeons and Dragons นะครับข้อเสียของหนังเรื่องนี้มีไหมข้อเสียของหนังเรื่องนี้นะครับมีก็ตรงที่ว่าไอ้ช่วงแรกๆมันอาจจะดูแบบ อ่า ดืดๆไปนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณพ้นมาได้คุณก็จะสนุกนะครับ อันนี้จริงมันก็สนุกหมดนั่นแหละนะ ถ้าเกิดว่าหาจุดที่มันมีตำหนินี่หายากนะครับ แต่ว่าบางจุดนี่มันก็อาจจะเป็นพวก เอ่อ ซี จี ไอ ลอยๆนิดนึง นะ ลอย บาง บางจุดนี่มันลอยจริงๆนะแบบ เออ ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำลอย หรือว่างบแต่ทุนสร้าง ร้อยห้าสิบ ล้านเลยนะ เอาเป็นว่า อ่า ฉากหนืดๆนี่ไม่ค่อยจะเห็นนะครับ แต่ว่ามันอาจจะแบบ ยางสาสุสานอย่างนี้อ่ะ แบบหากใครไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะครับ แต่ผมชอบนะ อย่างไอ้หนึ่งหักหนึ่งไปหนึ่งคะแนนแล้วกันก็คือ ซี จี ไอ มันลอยบางฉากนี่คือลอยลอยทุนช่างทุนสร้าง ร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ ณ วันที่ผมอัดคลิปนี้นะครับ Dungeons and Dragons นี่ผมไม่แน่ใจว่าทำเงินไปเท่าไหร่ แต่ผมเดาไว้เลยนะครับว่าน่าจะเจ๊งนะ เดี๋ยว Dungeons and Dragons Honor of Thieves นะครับ ปัจจุบันนะณตอนที่ผมออกคลิปทำเงินไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้าน จากทุนสร้าง ร้อยสิบ ล้าน ผมบอกได้เลยครับว่าเจ๊งแน่นอนครับ เรื่องนี้ แต่ว่า ต่อให้เป็นหนังเจ๊งเนี่ย มันสนุกอะนะ โอ้โห แบบแนะนำให้ไปดูเลยนะครับ ถ้าเกิดสนุกแบบก็สนุกอะสำหรับผมนี่คือว่าดีดีมากเลยนะครับ อ่ะ เพื่อสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงนี้ก็ต้องใหม่กันหน้าสวัสดีครับ